โอ้ ไปเลี้ยงไสล่ะ อ้าว
โอ้ย ไปผูกอยู่เฮือน บ่ให้กินหญ้าเอาเฮือนมันแปนดอก
ว่า โอ้ งัวคือส่วงโกนแท้
โอ้ย มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
<laughs> งัวหยังคือส่วงโกน
โกนเนี่ยไปเขาไว้เลย
โอ้ย ส่วงเต็มอยู่ ส่วงเต็มอยู่ เว้าหยอก
โอ้ย กู
ก็ดึงไปติ
ให้กูดึงก็ได้
ดึงไป ดึงไป
มันเหยียบตีนกูเลยดิ
มันบ่เหยียบดอก
จมเขาก็
เออ เออ
ไอ้จม มันบอกว่าไม่กินต่อ มันอยากกินให้มันกินต่อเลยล่ะ ปิดประตูก็ปล่อยไว้ซั่นตัวแม่นบ่
เดี๋ยวสิเอาเข้าเองมา เดี๋ยวให้มันได้ 30 กัน เออ เบิ่งคนเลี้ยงงัวหน้ามา จิบๆ เนี่ย เออ เว้ย จังบักสัง เขาเข้า 5 โมง เพิ่นบ่าย 3 มาเข้าแล้ว
โอ้ย ไปผูกตั้งแต่เช้าพุ้นเนาะ
ว่า
สาม กิน
มาเบิ่ง มาเบิ่ง พยายอดว่าซั่น เขาไปเลี้ยงได้มื้อนี้ว่าซั่น
บ่ ข้อยบ่ได้ไป ข้อยนอนเว็น
โอเค โอเค